จริงๆแล้วมองว่าความเชื่อเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เราจะเชื่อเรื่องมูเตลูจะไม่เชื่ออะไรยังไงก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าขอให้มันไม่มากระทบกระเทือนหรือว่าให้มาทำลายหน้าที่การงานของเราหรือความสัมพันธ์ของคนรอบข้างแล้วก็ท้ายที่สุดเลยอยากให้ทุกคนสร้างเขาเรียกอะไรคะความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองค่ะว่าเราสามารถที่จะควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้เพราะจริงๆงานวิจัยพบอะค่ะว่าถ้าคนที่เชื่อว่าตัวเองควบคุมมีอำนาจควบคุมกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองจะมีความสุขมากกว่า
อืม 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 อ่า สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรีและดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะเมื่อพูดถึงสายมูนะคะหลายคนก็บอกว่าโอ๊ยทำไมตอนนี้เนี่ยนะคะมีสายมูเยอะจังเลยเอ๊ะหลายคนก็อาจจะเอ๊ะรู้จักว่าสายมูสายมูมูเตลูจริงๆแล้วมันคืออะไรวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะว่าสายมูหรือมูเตลูเนี่ยนะคะมันคืออะไรและมันเกี่ยวโยงกับจิตวิทยาอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หยกฟ้า อิศรานนท์ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำแขนงวิชาจิตวิทยาสังคมแล้วก็เป็นอาจารย์ประจำแขนงวิชาการวิจัยจิตวิทยาประยุกต์คณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะโอ้โหมาพูดถึงสายมูสายมูมูเตลู จริงๆคำนี้เนี่ยอาจารย์มันมีมาเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมคะอาจาร่ย์
ใช ค่ะคำว่ามูเตลูจริงๆเข้ามาอยู่ในสารระบบในแง่ของคำศัพท์ในสมองเรานะ
ค่ะ
น่าจะสักไม่เกิน10ปี5ปี 10ปีจากนี้นะคะ
อ่า ค่ะ
เข้าใจว่าจะเป็นชื่อของภาพยนตร์
ค่ะ
ต่างประเทศนะคะเพราะแต่ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายมาเป็นคำที่เราใช้แทนเรื่องลี้ลับเรื่องเหนือธรรมชาติหรือว่าเรื่องไสยศาสตร์ไปเลยค่ะในสังคมไทย
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆคำว่ามูเตลูไม่ใช่เป็นรากศัพท์มาจากไทย
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วความหมายของมันจริงๆมันคืออะไรคะอาจารย์
จริงๆถ้าเรามองได้ในสังคมไทยมูเตลูมันเหมือนกว้างมากเลยค่ะมันอาจจะเป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราหาคำอธิบายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งหมดเลยที่อาจจะดูเป็นเหนือธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่สามารถหาคำอธิบายในเชิงแบบวิทยาศาสตร์รองรับได้ลักษณะนั้นอาจจะเป็นได้ตั้งแต่เรื่องของโชคลางดวงชะตาพูดผีปีศาจไสยศาสตร์เรื่องลี้ลับ
นะ อื ม ค่ะ
พูดผีวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยหนูเชื่อว่าได้ทั้งหมดเลยครอบคลุมค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยก็คือมูเตลูก็คือความเชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่
ใช่ค่ะ ในเรื่องแบบลี้ลับเหนือธรรมชาติที่เราอธิบายเป็นเหตุผลไม่ได้อะค่ะ
แต่ทำไมณขณะนี้ตอนนี้และปัจจุบันนะคะเมื่อเทียบกับว่า5ปีหรือ10ปีที่แล้วเนี่ย คนมีความเชื่อหรือเนี่ยสายมูเยอะมากขึ้นคะมันมีอะไรเหรอคะที่ทำให้คนหันมาสนใจตรงนี้มากขึ้นนะคะ
ถ้าเรามองเนอะอาจจะมองเป็น2แบบก็ได้นะคะ2 มิติคืออันดับแรกอาจจะเป็นที่ตัวบุคคลเอง
อืม
บุคคลอาจจะรู้สึกว่าต้องการที่พึ่งทางจิตใจหรือเปล่าเราอาจจะเห็นว่าในช่วง
ค่ะ อืม
3-4 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะเพิ่งผ่านช่วงวิกฤตโควิด -19 เราอาจจะรู้สึกว่าผ่านการสูญเสียผ่านความผิดหวังหรือผ่านช่วงยากลำบากของชีวิต
อา ค่ะ อืม
รู้สึกว่าอยากจะหาที่พึ่งทางจิตใจอะไรบางอย่างให้เราได้ยึดเหนี่ยวเอาไว้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การที่เราเชื่อเรื่องมูเตลูอะไรบางอย่างก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อเรื่องมูเตลูแม้ว่าจะผ่านวิกฤตชีวิตต่างๆก็ตามแต่อาจจะเป็นคนที่อาจจะอ่อนไหวได้ง่ายสักนิดนึงหรืออาจจะไม่ได้มีความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองอะไรแบบนี้ไม่มีความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรืออาจจะมีศัพท์ทางจิตวิทยาอันนึงค่ะอาจารย์เปิ้ลที่น่าสนใจคือมันมีคำที่เรียกว่า locus of control
อืม
คือเราเชื่ออำนาจในการควบคุมมันก็จะมีเป็น2แบบคือควบคุมแบบภายในคือเราเป็นคนคุมชะตาชีวิตของเราเองกับอีกแบบนึงคือเป็น
อืม ค่ะ
ปัจจัยภายนอก
อืม
สิ่งแวดล้อมเป็นคนกุมชะตาชีวิตของเราซึ่งถ้าเป็นคนที่อินกับเรื่องของความคิดที่ว่า
อืม ค่ะ
เราเชื่อว่าชีวิตของเราเนี่ยถูกกำหนดมาไว้แล้ว
ค่ะ
พรหมลิขิตหรือว่าใครมากำหนดชะตาชีวิตเป็นเรื่องของเวรกรรมเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อเรื่องมูเตลูได้ง่าย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าเทียบกับคนที่รู้สึกว่าชีวิตฉันเป็นคนลิขิตเอง ต่อให้เขาบอกว่าวันนี้สีมงคลต้องใส่แบบนี้สีนี้ต้องแต่งตัวแบบนี้แต่ฉันคิดว่าฉันเป็นคนกำหนดความสำเร็จของตัวเองไม่ทำก็ไม่เป็นไรนี่เพราะมันอยู่ที่ตัวฉัน
ค่ะ อืมๆๆๆ อ๋อ
นี่ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะซึ่ง
อืม
ก็จะมีพื้นฐานมาจากการเลี้ยงดูแหละ นะคะว่าตอนเด็กๆถูกเลี้ยงดูมาแบบ
อืม
ถูกบังคับไหมให้คิดอยู่ในกรอบอย่างเดียวไม่สามารถที่จะทำอะไรแล้วแบบคิดได้ด้วยตัวเองอย่างสร้างสรรค์พ่อแม่หาคำตอบให้หมดทุกอย่างก็รู้สึกว่า
อืม อืม
ทุกอย่างมีแต่คนหาคำตอบมาให้ฉันไม่เคยได้ลงมือทำอะไรเองเลย
อือฮึ อืม
รู้สึกว่าฉันไม่ได้มีอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองตั้งแต่เด็กๆโตมาก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้
ค่ะ อืม
นะคะอันนี้ถ้าเป็นลักษณะส่วนบุคคลนะคะถ้าเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกสิ่งแวดล้อมก็เป็นไปได้ว่า
ค่ะ
เราผ่านช่วงแบบที่มันกดดันในแง่ของสถานการณ์บ้านเมืองสภาพเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของโรคระบาดมาคนก็รู้สึกว่าหลายๆคนสิ้นหวังอะค่ะอาจารย์ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากหาที่พึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็เลยทำให้กระแสมูเตลูมันแบบมาแรงมากในช่วงระยะหลังๆ
อา อืม ค่ะ อื ม ใช่โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนหรือเปล่าคะอาจารย์ขา
อาจจะเกี่ยวข้อง
ที่ดูใหญ่เลยนะว่ามีเลขอะไรบ้าง
<laughs> ค่ะ เพราะว่าบางทีเรื่องของการไปมูเตลูอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีมันเกี่ยวกับเรื่องของบนบานอยากจะขอพรอยากจะได้โชคเบื้องหลังมันก็คือฉันอยากประสบความสำเร็จฉันอยากจะรวยขึ้นพื้นฐานมันคือตอนนี้ฉันคิดว่าฉันไม่มีความสุขกับชีวิตใช่ไหมกับเศรษฐฐานะของตัวเองแบบรู้สึกว่าตัวนี้ยังไม่ได้รวยพอตอนนี้อยากมีมากกว่าตอนแบบตอนที่เป็นอยู่ทำยังไงดีก็จะไปพึ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาว่าที่นั่นดีที่นี่แม่นก็จะไปขอพรไปขอตัวเลขอะไรแบบนี้เพื่อที่จะให้รู้สึกว่าชีวิตยังมีความหวัง
อา อืม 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 อือฮึ ค่ะ หรือว่าอันนี้เนี่ยสายมูก็คือรวมทั้งเราใส่ของอะไรต่างๆ
บางทีก็เป็นความเชื่อเล็กๆน้อยๆใช่ค่ะเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นคือมัน
อย่างเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ ค่ะ อืม
หยงมองนะคะว่าเรื่องมูเตลูมันอาจจะเป็นเหมือนสเปกตรัมเลยค่ะเป็นเหมือนไม้บรรทัดคืออาจจะมีตั้งแต่น้อยมากไปจนถึงมากที่สุดแบบอาจจะแบบงมงายเราอาจจะใช้คำว่านั้นแบบนั้นเลยก็ได้คืองมงายจนกระทบชีวิตประจำวันไม่พูดคุยกับใครต้องทำทุกอย่างตามที่หมอดูคนนี้บอกเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะไปถึงขั้นนั้นก็ได้หรืออาจจะมีคนที่แบบอุ๊ยขอใส่สีนี้ขอใส่กำไลแบบนี้เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองสักนิดนึงก็โอเคแล้วไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเชื่อแบบ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ อา อะฮะ
100% เต็มก็มี
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันดีไหมมันดีกับในแง่ของ จิตใจเราไหมคะมันจะอาจจะทำให้เราจิตใจเรารู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยเครียดน้อยลงหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
หยงว่าจริงๆเบื้องลึกเบื้องหลังคือเรารู้สึกว่าเรามีความหวังมากขึ้น
อา
มนุษย์เราต้องการแบบ
ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความหวังหวังว่าชีวิตมันจะดีขึ้นจะประสบความสำเร็จขึ้นแล้วก็ความเชื่อเรื่องมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็ได้สร้างความหวังให้กับตัวเองแต่สิ่งสำคัญไปกว่านั้นที่หยงรู้สึกว่าบางทีคนก็มูเตลูแล้วทำสำเร็จเพราะว่าจริงๆไม่ได้สำเร็จเพราะว่าที่นั่นที่นี่แม่นหรือว่าแบบศักดิ์สิทธิ์จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีสำเร็จเพราะว่าตัวเขาเองนั่นแหละ
อืม อืม อืม
มันเหมือนกับว่าเขาตั้งมั่นไว้แล้วว่าเขาอยากจะสำเร็จเรื่องนี้เขาไปบนว่าเขาจะขอให้สำเร็จแต่ตัวเขาเองก็ทำสิ่งต่างๆเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่สำเร็จด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อื
ไม่ใช่ว่าไปขอแต่ว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลย
ม ค่ะ
หลายๆคนก็จะแบบ มีความรู้สึกมุ่งมั่นกับเป้าหมายมากขึ้น
ใช่ค่ะอาจารย์พูดถึงนี้ทำให้เปิ้ลนึกถึงว่าเปิ้ลจำไม่ wording ไม่ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษอะค่ะที่เขาชอบใช้มากโดยเฉพาะกับ นักกีฬา ที่เขาจะมีบางอย่างที่พยายามที่จะ บอกไซโคมก็ไม่ใช่แต่พยายามบอกนักกีฬาเธอต้องชนะเธอต้องชนะแล้วผลสุดท้ายเขาก็ชนะมันก็คล้ายๆกับอย่างนี้ป่ะคะมูเตลูว่า
ใช่
เราใส่อย่างนี้แล้วมันน่าที่จะโอเคแล้วผลสุดท้ายเราก็ใช่จริง
ใช่หลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันใส่สีนี้ฉันใส่กำไลแบบนี้ฉันใช้กระเป๋าสีนี้รูปทรงแบบเนี้ยแล้วแบบประสบความสำเร็จจริงๆแล้วมันเกิดจากตัวเอง
ๆค่ะ อืม
จริงๆมีศัพท์จิตวิทยาแบบวิชาการนิดนึงนะคะ self fulfilling prophecy เขาบอกว่าหลายๆครั้งที่เราคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดแบบนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อา
แต่เพราะตัวเรานั่นแหละทำให้มันเกิดสิ่งนั้นคือพอเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นเคยคิดไหมคะว่าแบบอุ๊ยวันนี้จะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่เลยจะเริ่มเป็นคนมองโลกในแง่ลบเจอคนนั้นคนนี้เขาซุบซิบเขาพูดถึงเราอยู่หรือเปล่านะ
อืม อาๆอา ค่ะ
คือความคิดของเรานี่แหละที่ไปกำหนดทุกอย่างให้มันลบกับตัวเราเองสุดท้ายเราก็เจอสิ่งที่ลบจริงๆแต่ถ้าบอกว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จฉันต้องแบบ
อืม
ได้รางวัลฉันต้องชนะเราก็จะรู้สึกว่าเราจะแบบอยากจะมีความมั่นใจตั้งมั่นมีสมาธิมากขึ้นไปเจอสิ่งต่างๆเฮ้ยเขากำลังให้กำลังใจเราอยู่หรือเปล่าเราก็จะโฟกัสมากขึ้นสุดท้ายเราสำเร็จจริงๆแต่สำเร็จเพราะว่าตัวเราเองแต่เราไม่รู้ตัวค่ะว่าเรานี่แหละที่เป็นคนทำให้ความสำเร็จมันเกิดขึ้น
อืม อือฮึ อา ค่ะเส้นค่ะ แล้วถ้าเกิดจริงๆย้อนอดีตกลับไปก่อนที่จะมีคำว่ามูเตลูเนาะ
ค่ะ
ศาสนาล่ะคะจริงๆศาสนาก็จำได้ว่าเราก็ถูกสอนเนาะว่าให้เป็นเครื่องที่แบบยึดเหนี่ยวจิตใจไปอะไร
ใช่
มันจะคล้ายๆกันไหมอาจารย์
จริงๆบอกว่าศาสนา
มันหรือมันเชื่อมกันไหม
แต่ละศาสนาเนี่ยเขาก็จะมี หลักการคำสอนที่
ค่ะ
สอดคล้องกันคือให้คนเป็นคนดีแต่ก็จะมีความแตกต่างเป็นดีเทลแต่สิ่งที่น่าสนใจคือพิธีกรรมของแต่ละศาสนามากกว่าที่บอกว่าเอ้ยบางทีมันอาจจะ
อืม
นำไปสู่ความเชื่ออะไรบางอย่างที่
อืม
ทำให้เราเชื่อเรื่องมูเตลูได้นะคะ
อาค่ะ
พิธีกรรมบางอย่างเช่นแบบว่าจะทำอันนั้นอันนี้จะต้องไหว้ครูจะต้องแสดงความเคารพถึงจะแบบ
อืม
ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันสั่งสมกันมาและที่สำคัญที่สุดคืออย่างที่เราพูดกันนอกรอบเมื่อกี้นี้นะว่าประเทศไทยค่ะเราอยู่ในภูมิภาคแบบ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรคะเอเชียอาคเนย์คือเราก็อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเยอะและเราเป็นประเทศที่รับเอาวัฒนธรรมอื่นเข้ามาได้ค่อนข้างง่ายเราเปิดรับเราแบบมีความเอื้ออารีอะค่ะอะไรมีมาเรารับหมดทุกเทศกาลทุกพิธีกรรมเพราะฉะนั้นความเชื่อที่ไม่ใช่ความเชื่อของศาสนาพุทธที่เป็นศาสนาหลักของเราเนี่ยเราก็ยังรับมาแล้วก็แบบอยากจะมูเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็หลายๆครั้งก็ไม่ได้มาจากศาสนาพุทธโดยตรงแต่ว่าเป็นพิธีกรรมจากศาสนาอื่นหรือบางทีเป็นลัทธิอื่นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาค่ะ อือฮึ อืม อา รับหมดค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเชื่ออะไรเต็มไปหมดเลยเพราะว่าส่วนใหญ่มันมาจากพิธีกรรม
ค่ะ
มากกว่าที่จะเป็นศาสนานะคะส่วนตัวหยกมองว่าเป็นแบบนั้น
อืม อ๋อโอเคค่ะนั่นจริงๆเราจะเชื่ออย่างไรที่แบบไม่ให้งมงายสักเท่าไหร่อะคะอาจารย์ <laughs> ตรงเนี้ยล่ะค่ะ
คือหยกว่ามันหาเส้นไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรคืองมงายกับไม่งมงายแต่ตัวหยกเองจะบอกตัวเองเสมอว่า
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามถ้าความเชื่ออะไรของเราทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนอันนี้น่าจะไม่ค่อยดีแหละ
อืม
เดือดร้อนอย่างเช่นสมมุติว่าปกติเราทำกิจวัตรประจำวันแบบนี้เรียนทำงานก็เป็นไปตามปกติแต่ถ้าเราเชื่ออะไรสักอย่างทำให้การเรียนของเราสะดุดลงทำให้การทำงานของเราสะดุดลงหรือไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นอันเนี้ยน่าจะเป็นความเชื่อที่เกินขอบเขตจนอาจจะไปสู่ความรู้สึกว่าเอ้ยมันงมงายแล้วหรือเปล่าเพราะมันกระทบกับกิจวัตรประจำวันของเรากับความสัมพันธ์ของคนรอบข้างเรา
ค่ะ อืม อืม ยกตัวอย่างเช่น
ถ้าสมมติว่าคนคนหนึ่งแบบเชื่อเรื่อง สิ่งลี้ลับมากๆต้องไปเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ อา
เอาลูกไปทำนู่นทำนี่บอกพ่อแม่ต้องให้เปลี่ยนสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าคนรอบข้างรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบสิ่งที่ตัวเรากำลังบังคับให้เขาทำก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้แบบนี้เป็นต้นถ้าเขาบอกว่าเราทำงานนี้อยู่แล้วดีอยู่แล้วรู้สึกว่ากำลังจะประสบความสำเร็จแล้วถ้ามีหมอดูมาทักต้องเปลี่ยนงานค่ะถึงจะดีกว่านี้
อืม อือฮึ อืม อือฮึ
เราเกิดดันไปเชื่อหมอดูแล้วเราเปลี่ยน ทั้งที่เรากำลังจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะชีวิตแบบพลิกผันไปได้เลยนะคะเพียงเพราะว่าเราเชื่อคำของคนอื่น
อืม อืม
แบบนี้เป็นต้น
แต่อันนี้เราก็ไม่แน่ รู้ลำบากเหมือนกันเนาะ
ลำบาก
ว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อีกอันนึงที่หยกนึกมาได้คือบางทีค่ะเป็นแฟนกันแล้วชอบไปดูหมอ
อาค่ะ อาเชื่อว่า
ว่าจะแบบอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าแล้วบางทีแบบหมอดูก็อาจจะ
อาค่ะ
ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงหรือเท็จไม่เท็จหรือแม่นอะไรยังไงนะคะก็อาจจะทำให้มันสั่นคลอนได้ถ้าสมมติว่าเราคบกับแฟนมานานแล้วมีหมอดูคนนึงบอกว่าไปไม่รอดอีก2ปีต้องเลิก
ค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็บั่นทอนนะคะ
อือฮึ
ทั้งเราทั้งใจเราทั้งใจแฟนต่อให้เรารู้สึกว่า
ใช่
อุ้ยไม่หรอกเราจะฝ่าฟันไปได้แต่ว่าลึกๆเราได้ยินคำนั้นมาแล้วบางทีมันก็
อืม
สะดุดใจเราเหมือนกันว่าเราจะไปถึงตรงนั้นไหม
อาถ้าอย่างสายวิทย์ของเปิ้ลนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราต้องดู3ครั้งค่ะ <laughs> เพราะว่ามันจะได้ดูว่าเออตกลงแล้วพอครั้งแรกเป็นครั้งที่2เราดูซิว่าเป็นไงครั้งที่3เป็นไงเพื่อเป็นสถิติว่าตกลงเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ <laughs> พอไหวไหมคะถ้าอย่างนี้
อาจจะต้อง3เจ้าแล้วป่ะคะ
เออใช่ใช่ใช่สามเจ้าสามครั้งเนี่ยนะคะ อาจารย์คะแล้วก็จริงๆแล้วความเชื่อเนี่ย มันเคยมีใคร ศึกษาบ้างไหมคะหรืออย่างนักวิจัยจากคณะอาจารย์ศึกษาว่า มูเตลูเนี่ย คนที่จะเชื่อเนี่ย จะเป็น มีแบบไปทางสายศิลป์หรือว่าสายวิทย์
จริงๆไม่
หรือการทำงานหรืออะไรเงี้ยหรือ แล้วแต่เลย
จริงๆแล้วแต่เลยค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องว่าจะทำงานอาชีพในลักษณะแบบไหนหรือว่าทำงานสายวิทยาศาสตร์แล้วจะไม่เชื่อเรื่องมูเตลูอันนี้ก็
อืม อือฮึ
มันไม่จริงเนาะเพราะว่าบางทีทำงานในสาขาอาชีพที่มูแบบอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับแต่อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องนั้นก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
อืม อา ค่ะ
ไม่คิดว่าเกี่ยวข้องกับสายอาชีพหรือว่าสายการงานแต่เป็นไปได้ว่าถ้าเราอยู่ในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์เราอาจจะซึมซับได้ง่ายหน่อย
อ
นะคะแต่ว่าเชื่อว่าอาจจะมาจากพื้นฐานบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลอย่างเมื่อกี้นี้ที่ได้คุยกับอาจารย์เปิ้ลไปว่าเป็นไปได้ว่าถ้าเรารู้สึกว่าตัวเรากำหนดสิ่งต่างๆไม่ได้ด้วยตัวเอง
ืม ค่ะ
หวั่นไหวกับเรื่องอื่นๆได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าท้อแท้หมดหวังไม่รู้จะทำยังไงแล้วเรื่องของมูเตลูก็อาจจะเป็นคำตอบให้กับเราก็ได้แต่สิ่งที่น่าสนใจอันนึงคืออย่างรู้สึกว่าจริงๆมนุษย์เราอะค่ะคนเราอะจะชอบอะไรที่มันมีคำตอบชัดเจน
อา
ไม่กำกวมต้องแบบมีคำอธิบายได้ถ้าย้อนกลับไปสมัยอดีตเนี่ยค่ะเรา
ค่ะ อือฮึ
แบบสมัยก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เยอะอะไรที่มันไม่มีคำตอบเราก็จะบอกว่าโอ๊ยเป็นเรื่อง
อืม
เหนือธรรมชาติ
อืม
เราก็โบยให้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติแล้วเพื่อให้เรารู้สึกสบายใจว่ามันมีสาเหตุกับมันมีผลลัพธ์ของมันเกิดขึ้นอยู่
อือฮึ อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าในประเทศไทยเองเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะแบบเรารักพวกพ้อง
อา ค่ะ
ความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่นนี่ส่งต่อกันได้ค่อนข้างง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะโอนถ่ายความเชื่อลักษณะแบบเนี้ยมาได้ค่อนข้างแบบง่ายกว่าอาจจะง่ายกว่าสังคมอื่นๆที่อาจจะไม่ได้ตั้งคำถามมากว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นแบบนั้น
อืม อืม
อย่างตัวหยกเองเนี่ยค่ะแม่เวลาแม่สอนอะไรมาบางทีจิ้งจกทักเราก็ยังต้องคิดว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้น
อา
มันสอดแทรกมาอยู่กับ่
ใช
คำสุภาษิตคำพังเพยที่เราก็เรียนมาเรื่อยๆจนเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราไปเชื่อเรื่องพวกนี้ได้ยังไงอ๋อมันอยู่ในบทเรียนมันอยู่ในคำสั่งสอนของ
อืม
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูที่โรงเรียนเองก็ตามแต่ในบทเรียนอะไรต่างๆเหล่านั้นนะคะจะทำให้เรารู้สึกว่า
อา
มันเป็นวิธีคิดของเราไปซะแล้ว
อืมค่ะ
สังคมมันกล่อมเกลาเราอะค่ะ
เพราะว่าหลายคนชอบบอกเปิ้ลว่าอุ๊ยสายวิทย์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์อย่างเปิ้ลน่ะไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อแน่ๆเลยแต่จริงๆเปิ้ลก็เชื่อนะบางทีอะนะ
เดี๋ยวก็มีเพื่อนทางแบบวิทยาศาสตร์อะไรอีกหลายท่านเหมือนกันที่แบบจริงๆก็เชื่อเรื่องพวกนี้
<laughs> อา
เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เราก็ไปตัดสินไม่ได้ว่าเชื่อแล้วไม่ดีนะคนนี้เชื่อมูเตลูเยอะๆเนี่ยเป็นคนไม่ดีเราก็บอกไปแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเขาเชื่อแล้วเขาสบายใจก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา
อืม อืม อือฮึ อา
ค่ะ
ค่ะแล้วอาจารย์ขา ระหว่าง คนที่เชื่อดูหมอกับนักจิตวิทยา เอออันไหนจะดีกว่ากันคะมานักจิตวิทยาดีไหมคะแก้ปัญหาได้ไหมอันไหน
<laughs> ถ้าเป็นในสังคมไทยนะคะคนไทยก็จะเลือกไปหาหมอดู
ค่ะ ใช
หรือ่ถ้าดีไปกว่านั้นคือไปหาพระ
อา
เพราะเรารู้สึกว่า ไม่โดนการตีตราว่าเอ๊ะเรามีความผิดปกติทางจิตหรือเปล่าเพราะว่านักจิตวิทยาในประเทศไทยค่ะเวลามีคนมาหาหรือว่ามาพูดคุยจะรู้สึกว่าเธอผิดปกติเหรอเธอเป็นอะไรต้องไปหานักจิตวิทยาคนจะยังรู้สึกแบบนั้นอยู่
อืม อืมอืม ค่ะ
คนก็เลยเลือกจะเบี่ยงไปหา ทางอื่นหน่อยอาจจะหาหมอดูหาพระหรือว่าโค้ช
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะโคชชิ่งทั้งหลายแหละที่แบบเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นคำเบาๆที่เรารู้สึกว่าสามารถที่จะ
ค่ะ อืม
ปรึกษาเรื่องต่างๆได้และที่สำคัญที่สุดคือบางทีเราต้องการคำตอบแบบ1
อือฮึ อืม
2 3 4 5จะไปซ้ายหรือขวาดี
อืม ค่ะ
ซึ่งหลายๆครั้งนักจิตวิทยาไม่ได้มีคำตอบแบบซ้ายหรือขวาแบบนั้นให้กับคนที่มาเข้ารับบริการเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นการรีเฟล็กว่าตอนนี้คุณรู้สึกแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ทบทวนความรู้สึกของผู้เข้ารับบริการ
ค่ะ
ในเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งบางทีคนไทยอาจจะชอบแบบบอกมาเลยว่าจะต้องทำอะไรถึงจะดีขึ้นแล้วบางทีหมอดูก็บอกมาว่าต้องทำแบบนี้แหละ
ใช่ ค่ะ อืม
แล้วก็ไปทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่เปิ้ลเห็นด้วยกับอาจารย์เลยพอพูดถึงนักจิตวิทยาปุ๊บทุกคนก็กลัวละเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับ
ใช่
ว่าเออไปหาแล้วเราคือเหมือนกับคล้ายๆกับ
เราเป็นอะไรหรือเปล่า
เราเออเราปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยในขณะที่ถ้าเมืองนอกทุกอย่างเลยบอกไปหา
ใช่ค่ะ ใช่
psychologist อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่เมืองไทยจะต่างกันตรงนั้น
ใช่ค่ะ จะต่างกันค่ะ
อืมค่ะอาจารย์คะ เมื่อกี้ตอนคุยกับอาจารย์ทำให้เปิ้ลเปรียบเทียบเหมือนกันกับประเทศต่างประเทศอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สำหรับเปิ้ลหรือว่าเปิ้ลไม่ได้เข้าไปลึกๆแต่เปิ้ลเห็นว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้ เชื่อมูเตลู สักเท่าไหร่ เลยทำให้มาย้อนกลับคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าจริงๆที่เราเชื่อกันเยอะใช่ไหมคะอาจจะเป็นเพราะว่า ประเทศด้วยเพราะประเทศเราก็ไม่ได้แบบพัฒนาแล้วเนาะ
ใช่
กำลังพัฒนาเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสังคมอะไรของเราต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่นะ
ค่ะ
เราอยากจะถามว่าอันนี้มันเป็นส่วนประกอบด้วยหรือเปล่าอะคะ
หยกว่าเป็นส่วนประกอบซึ่งอาจจะสำคัญระดับหนึ่งเลยเหมือนกันคือรากฐานวิธีคิดของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้อยู่บนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์มันเป็นไปได้ว่าวิทยาศาสตร์ประเทศเราเนี่ยก็เจริญก้าวหน้าระดับหนึ่งแต่เรายังตามหลังประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศแถบตะวันตกเขาล้ำหน้าเราไปหลายสิบตัวถูกไหมคะเขาแบบพัฒนาไปไกลแล้วเขาฝึกวิธีคิดของคนในสังคมเขามาเป็นสิบสิบปีแล้วแต่ประเทศไทยเราอาจจะยัง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะใช่ อืม
เพิ่งมาให้ความสำคัญว่าเอ้ยเราต้องพัฒนาวิธีคิดของคนให้มันเป็นเหตุเป็นผลแบบเชิงตรรกะมากขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งค่ะอาจารย์เปิ้ลในการที่จะปลูกฝังวิธีคิดของคนให้เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น
อืม อือฮึ อืม
เพราะเชื่อว่าทุกอย่างถ้าสมมติทุกคนมีวิธีคิดแบบในเชิงวิทยาศาสตร์พยายามจะหาคำตอบก่อนที่จะไปเชื่ออะไรแบบปักใจเชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้หาสมมติฐานตั้งแล้วก็พยายามดูว่าเอ๊ะมันมีหลักฐานอะไรมาประกอบสนับสนุนดูสถิติอะไรต่างๆเหล่านี้ประกอบก่อนที่จะตัดสินใจจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งใด
อืม อือฮึ อืม
ค่ะก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราจะเห็นในอนาคตค่ะอาจารย์แต่อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้
ใช่ เออไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
รุ่นลูกเราก็อาจจะยังไม่เห็นเนาะ <laughs> รุ่นหลาน
หวังว่าอาจจะเห็นหวังว่าอาจจะเห็นค่ะอาจารย์เปิ้ล
อ๋อ ค่ะเพราะบางทีเพิ่งก็คิดว่าเออจริงๆที่เราอยากถูกลอตเตอรี่นะโทษที ทั้งต้นเดือนทั้งกลางเดือนก็เป็นเพราะจริงๆฐานะส่วนใหญ่ของคนในประเทศก็ยังอยู่ในระดับปานกลางไม่เหมือนของประเทศอื่นๆที่เขาโอ้พอเกษียณปุ๊บเขาอยาก early retire พอ early retire เสร็จเนี่ยโอ้เขามีเงินเขาสบายเขาอะไรแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้คนมันก็เลยอยากที่จะเออ
หวังพึ่งโชค
หวังพึ่งโชคมีความเชื่ออะไรอย่างนี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ หยกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องพอสมควรเลยเหมือนกันค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าพอเรารู้สึกว่าเรามั่นคงทางจิตใจมั่นคงทาง
ค่ะ
ฐานะของเราแล้วเนี่ยค่ะเรารู้สึกว่าเราควบคุมสิ่งต่างๆได้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราอยากจะทำ
อืม ค่ะ อืม
เราก็อาจจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้มากนัก
อืม
ไม่ต้องพึ่งพาฉันก็สามารถประสบความสำเร็จทางการเงินได้
อา
ถ้าเรารู้สึกมั่นใจเรามีฐานะที่ดีเพียงพอแต่สำหรับคนที่อาจจะยังปากกัดตีนถีบยังมีความแบบหาเช้ากินค่ำอะค่ะยังต้องคิดว่าพรุ่งนี้ต้องกินอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
เขายังต้องหาความหวังอะไรบางอย่างเพื่อที่จะแบบขยับฐานะของตัวเองขึ้นมาแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้เขาในแต่ละวันเหมือนกันว่าไม่แน่นะงวดหน้างวดหน้าน่ะก็ยังมีความหวังให้ดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันได้ค่ะ
อาใช่ๆใช่ๆค่ะสุดท้ายค่ะอยากที่จะให้อาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่อมูเตลูบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วมองว่าความเชื่อเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เราจะเชื่อเรื่องมูเตลูจะไม่เชื่ออะไรยังไงก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าอยากให้เคารพ
อืม
เหมือนกันในความเชื่อหรือไม่เชื่อของบุคคลอื่นแต่ที่สำคัญแล้วต่อให้เราเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องมูเตลูอะค่ะขอให้มันไม่มากระทบกระเทือนหรือว่าให้มาทำลาย
ค่ะ
หน้าที่การงานของเราหรือความสัมพันธ์ของคนรอบข้างแล้วก็ท้ายที่สุดเลยอยากให้ทุกคนสร้างเขาเรียกอะไรคะความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองค่ะว่าเราสามารถที่จะควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้เพราะจริงๆงานวิจัยพบอะค่ะว่าถ้าคนที่เชื่อว่าตัวเองควบคุมมีอำนาจควบคุมกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองจะมีความสุขมากกว่า
อืม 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 อา
ใช่ค่ะ
ค่ะแหมก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้จริงๆเนี่ยเราก็ใส่เสื้อที่แบบว่าโอ้ถูกโฉลกสำหรับวันนี้เลยใช่เลยค่ะเพราะฉะนั้นจบรายการได้อย่างดีค่ะ
โทนสีเดียวเลยค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ